สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล นะ
อ๋อ ยาย เอาขาไอ้กล้องเข้าไปใส่ด้วย ไม่ได้ ไม่ต้อง ใส่ขากล้องยายสมร จะได้ไม่ต้องถือ
มีลำด้วยนั่นน่ะ
อ่ะ ไป โอ๊ย ไป ทำไมมันไม่ไปอ่ะ
ก็มันหนัก
จริงเหรอ
จริง
โอ้
มันไม่ใช่ของเบาแล้วจะให้ยายไปเข็นเพิ่นว่า โอ้ย แล้วก็บอกว่าให้ยายไปเข็นเพิ่นว่า มันสู้เข็นได้
เนี่ย
พอละว่าให้ยายไปเข็น มันสู้เข็นได้
มันต้องเข็นแบบนี้ไหม จะเร็วกว่าไหม
ลองดู
ลองดู
ขาไม่เอาไปเลยเสือ
ไม่เอา
หนักนะเนี่ย โอ้ บ่ไหวแล้ว ช่วยดึงไหม
ไม่ธรรมดา
ฮะ
น่าจะประมาณ 200 โลได้เนาะ หนัก เพราะถังหนึ่งมันก็ 20 กิโลแล้ว 12 ถัง 240 โล
เราจะตั้งหัวข้อยังไง ตั้งหัวข้อยังไง
ช่วยนายช่างใหญ่ทำอะไรที่บ้าน ดาด้าอย่าทำเสียงแบบนั้น AI ตกใจ
เหรอ
เออ
โอ้ย โอ้ย
อะดาด้ามาถือกล้องถ้างั้น
ฮะ
ดาด้ามาถือกล้อง เอาไหวไหว เอาขึ้นตรงนี้จะขึ้นได้ไหม
อ่ะ วิ่ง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 เสือ วิ่งวิ่งวิ่ง ถ้าไม่วิ่งมันไม่ได้นะ มันไม่ขึ้นนะ อ๋อ
ลิ้นห้อยเลย
ได้จะได้หวะ
มาแล้ว
ไปเต็มเลย
อันนี้ตักนะ
ผสมปูนซะ
เป็นเยอะเลย
ปูนกันดันรู้
เอาจอละบ่นี่ มาจอละดิ เอาอยู่เด้อจอละ
ผสมต้องเอาเลยเหรอ
เออ ผมจะเอาเลย ไม่ตึกเดียวมันพอยังก็เลยเบิกได้ นี่ไปเตะ
เยอะมากเลย จอหูหุ่นบ่
เอ้า มันเป็นแบบนี้ไหมเนี่ย
แต่ว่าเขาขอบเสาแล้วเลย ก็จะใช้เส้นเดียวปวด แข็งไป
มีรำนะคะ FC
พระรำตอนบ่ายได้รำกับเขาไหม
ไม่ต้องเอาเหรียญมากเด้อ
พี่สมรพระรำตอนบ่ายได้รำกับเขาไหม
รำแต่
ไปยินสิ เอาเร็วๆ
เสียงเพลงดังถึงนี่เลยนะมีรำด้วยนะคะ
ปอดแลนมาใส่ ปอดแลน
FC
ปอดแลนเดียวกับ
ตอนนี้มีรำด้วย
เรียกฉัน
ลงมา
ทางยายเทหมดเลยบอ
12
หิน12หิน12
โอ้ยคนไปมั้ง คนไปผมคนไม่ได้เอาน้ำไปอีก
ฮะ
ใส่น้ำอีก
คนเกิน
ข้นเกิน
เจ้าจะคนไปได้หรอ แต่ที่ลงมันใส่ได้เลยนะ คนเกิน
เดี๋ยวสมรไปเปิดน้ำ
ไปเปิดนะ เป็นเหนื่อยๆนะวันนี้ คุณค่อยมีเลยเหรอ ค่อยทุกครั้งเลยเหรอ
นะเดี๋ยว มันจะเลย
เป็นพร้อมป้าเหรอนะ เป็นพร้อม
พอพอพอ
ปิดปิด
ปอดแลนบอกว่าคุณนั้นก่อนเจ้าเลย
พูดช้าๆนะลุงเข้าใจนะลุง พูดช้าๆนะเข้าใจด้วย ผู้เชี่ยวชาญผู้ช่ำชองไม่มีนะผู้เชี่ยวชาญ
เสือสุดยอดนะเสือ
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ